ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Orthwanwaan สิพาไปเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยพักรถนิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ พักรถนิดหน่อยแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะพี่น้อง เข้าห้องน้ำ Orthwanwaan เข้าห้องน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่พักรถเรียบร้อยนะคะเนาะ ลืมไปค่ะ เมื่อกี้นี่คือไปเข้าห้องน้ำมา ที่เราไปมาตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เราจะเดินทางต่อกันนะคะ เพราะว่าระยะทางจากที่เรายืนอยู่ จะไปถึงที่ที่เราจะไปพักนะคะ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 322 กิโลค่ะพี่น้องค่ะ เดินทางมาแล้วประมาณเกือบๆ 100 โลค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็นวิวงามดีค่ะพี่น้องค่ะ เห็นวิวงามดี ธรรมชาติ แดดออกนำล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แดดออกนำล่ะค่ะ อือฮะ แดดดีนำล่ะ ก็เลยคิดพ้อพี่น้อง หาถ่ายหาหยัง หาวิวงามๆ มาฝากก่อนนะ ซั้นดอกค่ะพี่น้องค่ะ วิวงามค่ะพี่น้อง วิวงาม วิวงามค่ะพี่น้องค่ะ วิวงามค่ะ เฮาก็สิไปต่อกันเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งเพิ่นก็เบิ่งแผนที่ของเพิ่นค่ะ แล้วเราจะไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ จะไปต่อกันเลยค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงที่พักก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ เพราะว่าจากบ้านไปฮอดที่พักมัน 400 กว่าโลค่ะพี่น้องค่ะ 400 กว่าโล ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไปต่อกัน สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ Orthwanwaan พาไปเที่ยวค่ะ มื้อนี้พาไปเที่ยวค่ะ พาไปเที่ยวนะคะ แดดส่องหัวล้านค่ะพี่น้องค่ะ เอาวิวงามๆ มาฝากเนาะค่ะเนาะ เอาวิวงามๆ มาฝากนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ แดดแจ่มแจ่มค่ะพี่น้อง สวยหรูดูดีค่ะพี่น้องค่ะ ที่บอกว่า 4 ทุ่มก็เพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณทุ่มได้ค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณทุ่มหนึ่งได้ค่ะพี่น้องค่ะ แดดดี อากาศดีค่ะ เห็นวิวงาม ก็เลยอยากถ่ายค่ะพี่น้องค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าระยะทางเหลืออีกไกลค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันนะคะ